ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันแรก ของเดือนตุลาคม เป็นวันที่เท่าไหร่ ที่ห้าใช่ไหม ที่ห้าจ้ะ เป็นวันแรกที่เราจะเริ่มสอนกรรมฐานกัน การเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าว่ากันจริงๆก็ว่ากันต้องต้องว่าตามสังโยชน์ การบรรลุมรรคผลอยู่ที่สังโยชน์ เราจะทำสมาธิขนาดไหนก็ตาม ก็มีคนหลายคน ไปถามที่วัด ว่าทำสมาธิมาสิบปีบ้างยี่สิบปีบ้างจิตสงัดดีแล้วไม่รู้จะไปไหน ไอ้นี่เพราะว่า จะไปโทษนักปฏิบัติว่าทำไม่ทำไม่ถูกก็ไม่ได้นะเขาทำถูก แต่ ต้องเรียกว่าทำไม่ถึง เพราะอะไรเพราะว่าขาดรู้การรู้สังโยชน์ ถ้าไม่รู้เรื่องของสังโยชน์เราจะรู้มรรคผลไม่ได้ที่สังโยชน์แปลว่าเครื่องกิเลสเครื่องร้อยรัดใจมีสิบอย่าง หนึ่งสักกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายเราต้องตายบ้าง ร่างกายเราสกปรกบ้าง ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราบ้าง สองวิจิกิจฉา ต้องมีความรู้สึกว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์น่าสงสัยเราตัดความสงสัยเสีย ยอมรับนับถือ สามศีลปตปรามาส ปกติชอบลูบคลำในศีลหมายความไม่รักษาศีลจริงจังแล้วกลับมารักษาศีลจริงจังเสีย ถ้าทำได้แค่สามอย่าง ก็เป็นพระโสดาบันและพระสกิทาคามี ต่อไปถ้าตัดได้อีกสองอย่างคือรูป กามฉันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ แล้วปฏิฆะอารมณ์ไม่พอใจ ตัดได้อีกสองอย่างก็เป็นพระอนาคามี ต่อไปถ้าจะเป็นพระอรหันต์ก็ตัดอีกห้าอย่าง คือรุงรุงรูปราคะตัดความหลงในรูปฌาน สองอรูปราคะตัดความหลงในอรูปฌาน สามมานะตัดความถือตัวถือตน สี่อุทธัจจะตัดอารมณ์ฟุ้งซ่าน ห้าอวิชชา ตัดความพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกต้องการนิพพานจุดเดียว และหลังจากนั้นจิตเป็นสังขารุเปกขาญาณคือมีอารมณ์วางเฉยในขันธ์ห้าในร่างกาย อย่างนี้ก็เป็นพระอรหันต์ ไม่ยาก ยากไหม ฟังแล้วไม่ยากนะ เออวันนี้ฟังยินข่าวคนตายคน เขามาแจ้งข่าวตายหลายวันแล้วแต่วันที่สอง สามีเขามาเปล่าเท่าแก่ใหญ่ฮะ เอาจดหมายมาให้ เพราะว่าสงเคราะห์ภรรยาผมด้วย ฉันก็ลองนั่งอ่านอยู่เฉยๆ แกก็ย่องมา บอกไม่ต้อง สบายแล้ว <laughs> ฉันเลยเอาตังค์ให้เฉย เขาจ้างให้สงเคราะห์ แต่นะเขาทำบุญสร้างพระองค์ด้วยพระเดชปฐมนะ ก็รวมความว่าวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงมรณานุสติกรรมฐาน เพราะว่าสังโยชน์ทั้งสิบอย่างนี่เขาตัดตัวเดียวตัวหน้า ไม่ต้องตัดทั้งสิบตัว ถ้าตัดตัวหน้ากำลังลดลง อีกเก้าตัวก็กำลังก็ต่ำไปด้วย ถ้าตัดตัวหน้าได้หมด หมายความอีกเก้าตัวก็หมดไปด้วย เวลาเขาตัดก็ตัดพิจารณาขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ <coughs> ถ้าพูดแบบนี้นะอาจารย์ลักษณามองหน้าเป๋งไม่รู้เรื่องแล้ว รู้เหมือนกันนะยุ่งใช่ไหม ถ้าเราจะพูดไม่ยุ่งคือก็ตัดร่างกายเราเอง ไอ้ขันธ์ห้านี่ก็คือร่างกายของเราเองสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านั่นคือรูป ได้กันหนังเนื้อเราก็ไม่เห็นเห็นไหมอาจารย์ลักษณา ไม่เห็นใช่ไหม ได้กันหนังนี่มันเป็นรูป เนื้อมันเป็นรูปกระดูกมันเป็นรูป สิ่งใดที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่าสิ่งนั้นเป็นรูป เวทนาได้การเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขบ้างไม่ทุกข์บ้าง สัญญาได้กับความจำ สังขารอารมณ์ที่ปรุงแต่งให้ดีบ้างให้ชั่วบ้าง วิญญาณได้กับความรู้สึก มันอยู่ในร่างกายเราหมด ฉะนั้นถ้าเวลาเราจะตัดจริงๆก็ตัดง่ายๆเรียกง่ายๆตัดร่างกาย คำว่าตัดร่างกายนี้ไม่ใช่เอามีดไปตัด ใช้อารมณ์ตัด คือยอมรับนับถือความเป็นจริงของมัน ความเป็นจริงของร่างกายที่มันเกิดนี่มันจะมีสภาพเหมือนกันหมด <coughs> จะเป็นคนจนคนรวยคนขนาดไหนก็ตามหรือจะเป็นสัตว์ก็ตามมีสภาพเหมือนกัน คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็เสื่อมแปรปรวนเป็นในทางกลาง สลายตัวในที่สุดเหมือนกันหมด <coughs> อันนี้เราต้องยอมรับความจริงของมัน ไอ้ที่เรายังเป็นทุกข์อยู่เพราะเรายังไม่ยอมรับความเป็นจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรากลัวมากที่สุดคือความตาย นี่ถ้าเรากลัวความตายก็ต้องจำว่าไอ้ความตายเนี่ยไม่มีนิมิตเครื่องหมาย มันจะตายเมื่อใดมันไม่บอกเรา บางคนยังเป็นเด็กคิดว่าเรายังไม่เป็นหนุ่มเป็นสาวเรายังไม่ตายมันก็ไม่จริง คนที่ตายระหว่างเป็นเด็กก็ถมเถไป บางท่านที่เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่คิดว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวจะไม่แก่ไม่ถึงวัยกลางคนเราไม่ตายก็ไม่แน่ คนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวตายก็ถมเถไป คนวัยกลางคนที่เรายังไม่แก่หรือไม่ตายก็ไม่แน่เหมือนกันมันจะตายเมื่อไรก็ได้ บางทีคนแก่แล้วยังไม่อยากจะตายฮะ ยังคิดว่าอาจจะอยู่เท่านั้นปีเท่านี้ปีมันก็ไม่ถูก ขึ้นชื่อว่าความตายมันเป็นกฎ จะถือว่าเป็นกฎของกรรมก็แล้วกันตามภาษาพระนะ วาระที่มันจะเข้ามาถึงเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้น ทีนี้เวลาที่มันจะตายจริงๆมันไม่บอก มันไม่บอกว่ามันจะตายเมื่อนั้นมันจะตายเมื่อนี่บางดีไม่ดีไม่มีอาการจะตาย อย่างคนป่วยมากๆได้ตายเป็นของไม่แปลก ว่าเขาทราบแล้วเขาป่วยแล้วมันต้องตาย แต่บางทีคนป่วยก็ไม่คิดว่าจะตาย แต่ถึงอย่างนั้นอาการมันก็ยังแสดงออก แต่ว่ามีหลายๆคน ที่อาการที่แสดงออกการป่วยไม่มีแล้วก็ตาย ยกตัวอย่างนะเป็นปริชาติ เอาใครดีเอาปริชาติดีกว่าว่า เมื่อสิบชาติที่มาแล้วมาเกิดเป็นราชสีห์เออไม่ใช่เป็นหมาเอ้ยขอโทษขอโทษไม่ใช่จำผิดคนแก่ ไม่เอา จำไม่ได้ เอางี้ก็แล้วกันสำหรับตัวอาตมาเองนะ จะเล่าเรื่องตัวเองให้ฟัง พระพุทธเจ้าท่านก็เล่าเรื่องตัวท่านให้ฟัง เมื่อก่อนจะลงมาท่านบอกเล่าเรื่องของคุณเองให้ฟังก็แล้วกัน เมื่อปีพศสองพันเท่าไหร่วะเดี๋ยวเปิดตำราก่อน เมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสร็จๆนิดหน่อย เวลานะอาจารย์ลัคนาอยู่ด้วยเปล่าไม่ทราบ อยู่ด้วยเปล่า เปล่าเลยอ๋อ ถ้าอยู่ด้วยนะให้ตายไปแทน นี่หาตัวแทนไม่ได้ ตอนเช้าลงจากกุฏิชั้นสองข้างบน เอากระเป๋าเอกสารลงมากระเป๋าเอกสารของวัดจะต้องชำระบัญชี บัญชีนี่ต้องเช็คกันทุกวันนะ คือว่าไอ้ของที่มันมีอยู่กับที่เขาทำมันตรงกันไหมเราก็ต้องดู ในฐานะที่เป็นพ่อบ้าน จะถือว่าเจ้าหน้าที่เขามีไปเรื่องเจ้าที่เขาไม่ได้เพราะความผิดมันอยู่กับเราแต่ผู้เดียว ก็เอาเอกสารลงมาพอถึงก็ฉันข้าวต้ม พอฉันข้าวต้มเสร็จก็เข้าห้องอินทพงศ์ที่ทำงาน พอเข้าไปในห้องอินทพงศ์ เขาวางกระเป๋า ก็มีความรู้สึกว่าต้องการจะเข้าส้วม มันเข้าไปทำไมรู้ไหม อาจารย์นักนาเคยเข้าไหม ฮะ เข้าไปทำไม ปลดทุกข์อ๋อ <laughs> ให้มีทุกข์คนปล่อยในส้วมนะ ปลดทุกข์ ฉันไม่ได้ปลดทุกข์ปลดทั้งขี้ <laughs> แหม ไม่น่าจะแอมอมแอมเลย คือมันรู้สึกว่าต้องการจะเข้าส้วมก็วางกระเป๋าเดินเข้าส้วม พอไปนั่งมันโถส้วมหน้ามืดทันที ไม่ใช่หน้ามืดมันมืดทั้งหมด มองไม่เห็นอะไรเลยและการป่วยไม่มีในตอนนั้นไม่ได้ป่วยนะ ความรู้สึกในการป่วยนิดหน่อยก็ไม่มี มันมืดตึ้มมองไม่เห็นอะไรทั้งหมด แต่ใจสบาย ตามความรู้สึกมีความรู้สึกว่าที่ตรงนี้มันส้วม มันโถส้วม ถ้าเราจะตายที่ตรงนี้ ไม่ใช่รู้สึกทุกหาจะอายเขาอาจารย์ไปตายมันโถส้วมนะ แหม ความจริงก็ดีเหมือนกันนะมันชนะประวัติพระองค์อื่นนะ ที่แล้วแล้วมาสมัยพระเจ้าไม่มีนะ แต่เสียดาย ปล่อยไว้ก็ดี นั่งคอยประเดี๋ยวหนึ่งให้มันสว่างมันก็ไม่จางลงมันมืดตลอดเวลาแต่ใจเป็นสุขมากใจได้เป็นสุขไม่มีอะไรปกติ ว่าถ้าอะไรผิดปกติปั๊บอารมณ์จับพระนิพพานทันที เห็นพระนิพพานสว่างนะแต่ข้างหน้านี่มืด แล้วก็นึกในใจว่าเรื่อง มันจะตายมันเรื่องเล็กของธรรมดา ถ้าเราตายเมื่อไรเราก็มีความสุขเมื่อนั้น ถ้าเรายังไม่ตายเราหาความสุขไม่ได้ต้องเหนื่อยแบบนี้ ก็คิดว่าถ้าตายบนโถส้วมมันจะไม่เหมาะ ก็ลุกขึ้นแล้วเกาะราวผ้าหรือมันยังไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เถอะหรอก ก็ค่อยๆคำมาคำมาถึงข้างหน้าห้อง ไอ้หน้าห้องข้างๆห้องส้วมนั้นมันเป็นห้องบันทึกเสียง นั่นหน้าห้องส้วมทางมันเป็นทางเดินเข้าบันทึกเสียงก็มีพรมปูอยู่ พอไปถึงพรมเท้าเหยียบก็รู้สึกว่านี่เป็นพรม ก็เอนกายลงนั่งลงแล้วเอนกายลง พอเอนกายลงไม่ทราบแว่นตาถอดเมื่อไร การถอดแว่นตาไม่รู้สึกตัวนะ พอเอนกายลงปั๊บพอหัวถึงพื้นปั๊บ อาทิตย์สมานกายมันก็หลุดจากตัว มันก็ขึ้นไปเลย โอ้ย พอออกไปแล้วปั๊บมันดีกว่าเก่าตั้งเยอะเห็นไหม ที่เราเคยไปแล้วมันนี่มันดีกว่าเก่ามาก ก็นึกดีใจว่าคราวนี้เราหมดทุกข์ พอไปถึงจุฬามณี ตั้งใจจะเข้าไปไหว้พระ ปรากฏว่าที่นั่นพระเต็ม และจักรวาลทั้งหมดบนสวรรค์พระกับพรหมเต็ม รถลัดไปไม่ได้เลย ไปถึงไปเห็นพระเจ้าเปิดพระเข้าพระใหญ่ที่สุด นะ ท่านถามว่าจะไปไหน ก็บอกว่าในเมื่อร่างกายมันไม่หายใจ อาการเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ไม่มีอำนาจจะใช้ร่างกายได้ผมก็จะไปตามทางของผม ที่ของผมอยู่ที่ไหนผมจะไปที่นั่น <coughs> ท่านบอกยังก่อน ยังไปไม่ได้ก่อนว่าสัญญาเดิมมันมีอยู่ ท่านต่อให้ถึงอายุยี่สิบห้าปีตอนนั้นอายุของฉันเนี่ยมันต่อต่อเรื่อยๆมาต่อคราวละสิบปี อายุไขจริงมันหมดนานแล้ว ไอ้ที่เหลือเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อายุไขอายุต่อ เมื่อว่าการต่ออายุต่อไว้ให้เพื่อตายเมื่ออายุยี่สิบห้าปี เมื่อเออไม่ใช่ยี่สิบห้าปีพศสองพันเท่าไหร่ล่ะ นี่มันยี่สิบสามใช่ไหมพศสองพันสี่ร้อยห้าร้อยยี่สิบห้า ก็อีกสองปีตาย ถ้าบอกยังไม่ครบกำหนด เลยบอกว่าต้องว่าจะครบกำหนดหรือไม่ครบก็ตาม แต่กำหนดจริงๆของผมมีแค่อายุยี่สิบเจ็ดปี มันเลยกำหนดมานานแล้ว แล้วก็ต่อมาเรื่อย ถ้าบอกเอางี้ก็แล้วกัน ที่อาการเป็นอย่างนี้เพราะฉันเองนั่นแน่เจอตัวเลยไหม เจอตัวพญามัจจุราช นี่ เพราะว่าท่านบอกถ้าหากว่าปล่อยให้ถึงพศสองพันสาม สองพันสามร้อยยี่สิบห้านะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฉันจะไม่สามารถเอาเธอไว้ได้ ฉันต้องการให้ทำงานต่อไป แต่นี่เหลือเวลาอีกสองปีจึงตัดหน้าซะก่อน ให้ถือว่าเวลานี้ตายไปแล้วนะ นี่ถ้าเล่นแบบนั้นนะ ถ้าสั่งให้กลับลงมา เราไปไหนไม่ได้เนี่ยอากาศไม่มีว่างเลย ช่องเล็กนิดเดียวก็ไม่มี รอดไปไม่ได้ <coughs> ใช่ไหม เมื่อไปไม่ได้ก็กลับกลับท่านก็ลงมาด้วย พอลงมาถึงปั๊บก็เข้าไปในร่าง พอเข้าในร่างกายสักประเดี๋ยวก็ลืมตามันดูมันยังมืดอยู่แล้วหลับตาไปใหม่ จากครู่ก็ลืมตามาดูใหม่ เห็นจางแท้ไอ้ความมืดมันค่อยๆจาง เมื่อการมันจางขึ้นก็เห็นท่านนั่งข้างๆ ท่านบอกว่านี่ถือว่าตายแล้วนะ แล้ววันนี้เวลานี้ถือว่าเกิดใหม่ ต้องเกิดต่อไปอีกสิบปี นี่เอาทีละสิบ ไม่รู้มันกี่สิบแล้วเนี่ย และต้องอยู่ต่อไปสิบปีถามว่ามีงานอะไร ถ้าบอกงานของฉันมี ทำงานแทนฉันไปก่อน ก็เป็นนั้นว่าการตายคราวนั้น ใครวางยาพิษเนาะ <laughs> ไปโดนพระใหญ่วางยาพิษ ท่านบรรดานี่มันยาวางยาพิษนะ ก็เป็นว่าการตายครั้งนั้นมันไม่มีนิมิตเครื่องหมาย คือว่าการป่วยนิดหนึ่งไม่มี ใช่ไหม นั่นต้องถือว่าตาย แล้วก็อาการเสียดแทงนิดหน่อยไม่มีเลย มันมีความรู้สึกเฉยๆว่าต้องการจะเข้าส้วม เข้าไปนั่งมันก็มืด ด้วยครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งที่ว่านี่ไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ก็คือเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไอ้นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็อาการป่วยไม่มี เรียกว่าร่างกายปกติไอ้ที่ว่าป่วยธรรมดาธรรมดาต้องฉันยาถ่ายอะไรเรื่องธรรมดา แต่นั่นมันตอนกลางวัน นั่งรับแขกอยู่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามนาที ก็ไม่เคยจะเข้าส้วมเวลานั้นไม่อยากจะเข้าส้วม เมื่อท้องปั่นป่วนนิดหน่อยเหมือนเหมือนปวดจาระธรรมดา ก็เลยบอกแขกว่าคอยก่อนอาตมาจะเข้าส้วม พอเข้าไปถึงส้วม มันก็ยังไม่ถ่าย แต่ที่มันอยากจะบ้วนน้ำลาย ลองดูกระถนในส้วมก็ไม่มี <coughs> เขาไม่มีกระถนไว้ให้ ก็หยิบขันน้ำมาหวังจะบ้วนน้ำจะบ้วนน้ำลาย แต่แทนที่เป็นน้ำลายมันเป็นเสมหะเป็นริมๆเลยออกมาเต็ม เต็มขัน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ทราบว่าขันหลุดมือเมื่อไหร่ แล้วก็อาการมันมันมันออกมาอีกมากอาการตอนหลังนั้นไม่รู้ เพราะว่าความรู้สึกตอนหลัง ไปรู้สึกเพียงว่าไปนั่งคุยกับเทวดาสององค์ ตอนที่มันออกนั้นไม่รู้ คือเทวดาสององค์ท่านคุมเป็นปกติท่านคุมประจำตัวอยู่แทนท้าวมหาราช องค์หนึ่งชื่อว่าวิยยาวี แต่องค์หนึ่งท่านบอกท่านชื่อบุเรงนองนะ จะเป็นบุเรงนองอยุธยาไอ้พม่าหรือเปล่าจะไม่ทราบไม่ถามท่านนะท่านบอกท่านชื่อบุเรงนอง ถือว่าท่านบุเรงนองนี่เป็นเทวดาของท้าว วิรุฬหก ที่เป็นอินทกะเทวดาที่ผู้ใหญ่มากพร้อมที่จะเป็นท้าวมหาราช ท่านวิยายาวีก็เป็นอินทกะเหมือนกัน พร้อมที่จะเป็นมหาราชของท้าวเวสสุวรรณ ก็นั่งคุยกับเทวดาสององค์เพลินไม่ได้สนใจกับร่างกาย พอสักครู่หนึ่ง ท่านก็เลยบอกว่า ท่านครับ นิมนต์เข้าสู่ร่างกายเถอะบอกเอ้านี่ฉันมาไงอ่ะ ท่านก็เลยบอกว่าดูที่ร่างกายจะเป็นยังไง ไปดูในห้องส้วมเสมหะมันเต็มไปหมดมันออกมาเป็นริมๆเลยนะ โอ้มากเหลือเกิน ไม่รู้ออกมาได้ยังไงใช่ไหมไม่ยืนยันยังไง ท่านเลยบอกว่าถ้าหากว่าผมไม่ดึงท่านออกมา ก็เป็นว่าท่านต้องขาดใจตาย แต่ว่าท่านจะตายไม่ได้เพราะท้าวมหาราชสั่งไว้ จะยังตายไม่ตายไม่ไม่ได้เวลานี้นะ ต้องออกไปก่อนไม่พ้นหลังจากนั้นแล้วก็กลับเข้าตัว เมื่อกลับเข้าตัวก็ ต้องนั่งรออีกประเดี๋ยวก็จะมีแรง พอมีแรงบ้างก็เกาะราวน้ำออกเอาราวผ้าเอาไปที่ประตู พอพอดีสมุบัญชาแกอยู่หน้าประตูเวลานั้นมันมีกลอนจะเข้าไปไม่ได้ใส่กลอน เวลานี้เขาเรียกกลอนออกแล้ว <coughs> พอไปถึงปั๊บก็จับมือพอจับก็จับมือท่านพับไปอีก อีกทีคราวนี้หมดความรู้สึก เสียงสมุบัญชาเรียกประหลัดวิรัตวิรัตวิรัตเร็วๆได้ยินเสียงแว่วๆจากนั้นก็พับฐานไป รู้สึกตัวไม่ทีเขาก็นวดกัน นั่นเป็นว่าไอ้ตัวนั้นก็ตายจริงๆในเมื่อออกจากร่างกายแล้วก็ต้องถือว่าตาย เป็นนั้นว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายทุกคนต้องพร้อมไว้เสมอนะใช่ไหม แต่ว่าตายครั้นั้นมันดีอย่างมันยังไม่จบละอีกนิดนะ พอตกเวลากลางคืน ข่าวก็ทราบไปถึงนครสวรรค์ อาจารย์บุภาชาติกับหมอนพพร หมอเตือนใจ ก็มาจากนครสวรรค์ มาดูอาการ ขณะที่หมอมาดูก็เช็คร่างกายเช็คไปเช็คมาแล้วก็มาตรวจแล้วก็ไปไปดูยาว่าจะใช้ยาอะไร ขณะที่หมอเขากำลังพิจารณาพิสูจน์ยาเลือกยา ที่ตอนนั้นมันไปเที่ยว นอนนอนอยู่เฉยๆมาวุบออกไปเฉยๆ ออกไปจากตัว ออกไปจากตัวไอ้ตอนออกจริงๆนะไม่รู้ไม่รู้สึก ไปรู้มันลอยอยู่ข้างบนอากาศแล้ว แล้วก็ไปโค้งลงนู่น นครราชสีมาไพศาล ไปเจอบ้านสองหลังเป็นบ้านฝากระดาน มีควายสองตัว แล้วมีกองฟางอยู่กองหนึ่ง ท้ายบ้าน เสียงบอกว่าถ้าเกิดที่ตรงนี้ ต่อไปจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แหมจักรพรรดิไถนา <laughs> ก็ก็มีเสียงต่อไปมันต่อไปเองนะ ว่าไอ้ความเป็นจักรพรรดิฉันไม่ต้องการเพราะฉันเป็นมาสิบครั้งแล้ว ในสิบครั้งก็มีสภาพเหมือนกับขี้ข้าคนทั้งโลก ต้องรับเลี้ยงคนทั้งโลก ต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันฉันต้องการที่ที่ของฉันคือนิพพาน แล้วก็เลยไปนิพพาน พอไปถึงนิพพานก็พระท่านก็ไล่ลงมา ท่านบอกยังไม่ถึงเวลามา พอเขาตัดยาดอดยาแล้วเขาจะฉีดให้ลงรีบลงไป ก็เป็นว่าตายยังไม่ได้ใช่ไหม พอจริงไม่ใช่ตายไม่ได้มันตายแล้ว ตอนนี้มาตอนนี้ที่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรจะเล่าให้ฟังว่า ไอ้ความตายเนี่ยมันไม่มีนิมิตเครื่องหมาย ทั้งสองครั้งเนี่ยอาการความตายไม่ปรากฏ ที่บอกว่าจะตายนะเพราะอาการป่วยไม่มีใช่ไหม อาการป่วยอืดเสียดนิดหนึ่งมันก็ไม่มี จะปวดที่ศีรษะสักหน่อยหนึ่งแล้วหนาวสักนิดหนึ่งร้อนหน่อยหนึ่งก็ไม่มี ร่างกายปกติ แล้วอยู่ๆมันก็ตายแต่ที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน ทุกคนต้องพร้อมตายไว้เสมอ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอาถามพระอานนท์ว่าพระอานันทะดูก่อนอานนท์ ตถาคตอยากจะทราบว่าเธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง เวลานั้นพระอานนท์เป็นพระโสดาบัน พระอานนท์ตอบว่าข้าพเจ้านึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้ง พระเจ้าบอกว่าห่างเกินไปอานนท์ ตถาคตเองมีความรู้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าบอกว่าถ้าบุคคลใดท่านนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออกและนึกถึงนึกว่านึกถึงความตายไว้เสมอก็จะไม่ประมาทในชีวิต เพราะความตายของแต่ละคนมีสภาพไม่สูญ ไม่ใช่เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็สลายตัวไป ถ้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องสร้างความดีกัน ใครอยากจะสร้างความดีใครอยากจะสร้างความชั่วยังไงก็ช่างมัน ในเมื่อตายแล้วก็สลายตัวมันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ที่สำหรับพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่ มันเกิดมาแล้วนับไม่ถ้วน หรือไม่ได้นับก็ไม่รู้ อาจารย์นับหรือเปล่า ไม่นับ ใช่ไหม เมื่อเกิดมาแล้วนับไม่ถ้วนตั้งแต่กว่าก่อนที่เราจะรู้จักคำว่าบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ตั้งแต่สมัยที่เราเลวมากเวลามันมากกว่าที่เรารู้สึกว่าดี รู้จักความดี กว่าจะรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลต้องเกิดมานับไม่ถ้วน หลังจากนั้นแล้วจึงเข้ามารู้จักความดี ในความดีที่รู้จักก็คือหนึ่งทานสองศีลสามภาวนา สามอย่างนี้เรารู้จักเรื่องความดี ไอ้ก่อนหน้านั้นมันมากกว่าใช่ไหม ขณะที่เราไม่รู้จักความดีเนี่ยมันลงนรกตายแล้วก็ลงนรก ออกจากนรกก็เป็นเปรตออกจากเปรตเป็นอสุรกาย ออกจากอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคน จากคนลงนรกใหม่ มันทำเลวอีกเนี่ยใช่ไหม ถ้าวนแบบนั้นไม่รู้กี่เที่ยว หลังจากนั้นมาไม่รู้จักเมื่อรู้จักความดีบ้าง ทำดีได้บ้างพลาดความดีบ้าง ก็ตายแล้วไปอบายภูมิบ้างคือนรกเป็นต้นไปสวรรค์บ้างไปเป็นพรหมบ้าง มาเป็นคนบ้างเป็นนรกบ้างว่าไปว่ามาแบบนี้ นี่จึงกว่าเราจะมีความเข้าใจว่านิพพานมีจริง แล้วจิตใจต้องจิตใจนึกถึงว่านิพพานจริง อันนี้ต้องใช้เวลามาก อารมณ์ของคนที่จะรู้จักนิพพานจะเข้าใจเรื่องนิพพานเนี่ยต้องใช้เวลาเยอะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสบารมีไว้สามชั้นบารมีต้น ท่านเรียกบารมีเฉยๆอย่างนี้ยังไม่คิดถึงนิพพาน ถ้ายังเก่งก็ให้ทานกับรักษาศีลก็ไม่แน่นอนนักเอาแค่นั้นแหละ ถ้าชวนเจริญภาวนาเขาบอกไม่ไหว ทำไม่ได้ ต่อมาบารมีกลางที่เรียกที่เรียกว่าอุปบารมี ถ้าชั้นนี้ถ้าชวนเจริญภาวนาพอทำได้ แต่ทำแค่ฌานโลกีทำได้ ถ้าบอกว่าให้หวังนิพพานเป็นที่ไปนะเขาใส่หัว บอกไม่ไหวฮะ เพราะกำลังใจไม่ถึง ต่อมาถ้าจะเข้าใจในนิพพานได้ต้องเป็นปรมัตถบารมี ฉะนั้นทุกคนที่มีความตั้งใจคิดว่าอยากจะไปนิพพานเป็นอารมณ์ นั่นคนนั้นมีบารมีเป็นปรมัตถบารมี กว่าจะถึงปรมัตถบารมีนี่อย่างน้อยๆนะ ก็ต้องผ่านโลกมาอย่างน้อยประมาณ ร้อยอสงไขยกลับ แหม แค่สงไขยกลับไปอย่างเงี้ย ไอ้เสียสงไขยแปดสงไขยสิบหกสงไขยนั่นมันดีมากแล้ว ไอ้ก่อนหน้าที่เลวมันมากกว่านี้ใช่ไหม ถ้าหากเป็นปัญญาธิกะ อย่างพระเจ้าปัญญาธิกะบำเพ็ญบารมีเสียสงไขยกลับ ศรัทธาธิกะแปดสงไขยกลับ เอาแปดสงไขยก็แสงกลับถ้าวิทยาธิกะก็สิบหกสงไขยก็แสงกลับ แต่นี้พวกเรากว่าจะรู้ความดีความชั่วเนี่ยต้องอาศัยผ่านความเลวมามาก มารู้จักความดีก็ต้องยังต้องเกิดอีกนับไม่ถ้วน ฉะนั้นขอทุกคนจงมีความเข้าใจว่าความตายมีกับเราแน่ จงอย่าคิดว่าความตายจะมีเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ ให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ถ้าไม่ใช่งอมืองอเท้านะ เร่งรัดทำความดี เราจะไปไหนกันล่ะ ตายแล้วจะไปไหนจะไปนรกไหมไม่ไม่ยากไปนรกไม่ยาก ไม่ต้องไปด่าชาวบ้านให้เขาโกรธ เราอยู่ในบ้านเราไปนั่งด่าพระพุทธรูปในบ้านสบาย เราลงนรกเอง ไปด่าชาวบ้านเดี๋ยวเขาด่าเอามั่งใช่ไหม เขาว่าเอานะ เอาเหรอ ทำไม ถ้าเราอยากจะไปสวรรค์ ก็นั่งไหว้พระพุทธรูปในบ้านนั่นแหละ ไม่ต้องไปไหนก็ได้ ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนั่งต่อหน้าท่าน ก็ไปสวรรค์ ถ้าอยากจะไปเป็นพรหม ก็นึกให้จิตทรงตัวก็เป็นพรหม ถ้าอยากจะไปนิพพานก็ตั้งใจคิดว่าไอ้ร่างกายเร็วๆอย่างนี้ให้มีชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ต่อไปไม่มีสำหรับเราอีก ต่อไปข้างหน้าคือที่ว่าเกิดความเป็นคนก็ดีเป็นสัตว์ก็ดีจะไม่มีสำหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ถ้ามันตายระหว่างนั้นจริงๆก็ไปนิพพานอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย พูดไปพูดมาได้อะไรบ้างไม่รู้วันนี้ ได้ไหม ได้เลย เอาตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐานนะ